ขณะนี้ทั้งในโบสถ์และนอกโบสถ์จะยืนขึ้นนะครับ เพื่อให้เกียรติกับท่านประธาน เสร็จแล้วท่านประธานเดินไปยัง ช่วยกันหยิบดอกไม้
อ่า ตอนใส่บัวครับผมครับครับผมใส่กล้วยครับ วางครับผมวางข้างครับผม ยกช้อนผ้าไตรขึ้นครับ ครับ กุมเหนือหน้าอกครับผม ครับ
เสร็จแล้วอุ้มผ้ากฐินพระราชทานเข้าไปยังโบสถ์ถวายพระยกอาพระสงฆ์รูปที่สอง นำไปจุดธูปเทียนตามลำดับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขออนุญาตหันตามไมค์ครับหันทางพระสงฆ์
ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงสบริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทร มหาภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้ นายณัฐชัย ศรีรุ่งสุขพินิจ และด็อกเตอร์พิญญรักษ์ กีรติพัฒนนันท์ น้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการถ้วนไตรมาส ในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์ จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้ กระทำกฐินัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ
เสร็จแล้วนำผ้าพระกฐินวางบนพานแว่นฟ้า ยกประเคนด้วยมือทั้งสองครับ ประเคนตั้งไว้ที่เดิมครับ แล้วก็เทียนพระปาติโมกข์ทางด้านซ้ายมือของท่านประธาน น้อมไหว้หนึ่งครั้งกลับนั่งยังเก้าอี้รับรอง
ผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ สมเด็จพระปรมินทรธรรมิกะมหาราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน แก่นายณัฐชัย ศรีรุ่งสุขพินิจ และด็อกเตอร์พิญญรักษ์ กีรติพัฒนนันท์ พร้อมทั้งครอบครัว นำมาถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาส ในอาวาสพิชย ญาติการามวรวิหารนี้ ก็แลผ้าพระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจลอยมาโดยนภากาศ และแล้วตกลงในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ จะได้เจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง พร้อมกันยอมอนุญาตให้ แก่พระภิกษุรูปหนึ่งเพื่อกระทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระวินัยนิยมบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด กอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการมีปุพพกรเป็นต้น พระภิกษุรูปนั้นสมควรเพื่อรับผ้าพระกฐินทานนี้ได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง เห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้ แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ผู้เป็นอธิบดีสงฆ์ Wat Phichaiyat Bangkok วรวิหารนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาฉลาดสามารถเพื่อจะกระทำกฐินทารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ก็แลถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร ก็ขอให้ทักท้วงขึ้นในที่ท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกัน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุ เมภันเตสังโฆ อิทังสังกัสสะกะทินาทุสังอุปานัง ยะทิสังกัสสะปัตตะกะลัง สังโฆ อิมังกะทินาทุสังอายสมะโตอุปสมัสสะทัทยะ กะทินังอัตริตุง เอสายันติ สุนาตุ เมภันเตสังโฆ อิทังสังกัสสะกะทินาทุสังอุปานัง สังโฆ อิมังกะทินาทุสังอายสมะโตอุปสมัสสะเทติ กะทินังอัตริตุง ยัสสายสมะโตขมติ อิมัสสะกะทินาทุสัสสะ อายสมะโตอุปสมัสสะทานัง กะทินังอัตริตุง โสตุนะหสะ ยัสสะนักขมติโสภาสยะ ทินังอิทังสังเกนะ กาทินาทุสังอายสมโตอุปสมัสสะ กาทินังอาทริตุง ภะมติสังกัสสะ ตาสมาตุนะหิ เอวะเมตัง ธารยามิ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสามิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา มะณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วิ ยั นตุสัพ
วินัส
สตุมา
มาเต
ภ
ภ
วัตวัน
วัต วันตรายโย สุขีที
คายุ
ยุโก ภวสสัพพิติโย
วิ
ชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต
ภวัต
ตรายโย สุขีทีขายุ
โก
ภวสัพพิ
ติโย วิ
วัชชันตุสัพพะโร
โค วิ
นัสสตุมาเตภวัต
วัน
ตรายโย สุขีที
คายุโก
ภวะอภิวา
ทนาสีลิ
สนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติ
อายุ
วันโน
สุขัง ภาลัง
อัคคิหุตตังมุขายัญญาสาวิติฉันทโสมุขัง ราชามุขังมนุสสานัง สา
นาทีนัง
นาทีนังสาคโรมุขัง
อาทิตย์
นักขัตตานังมุขังจันโทอาทิจโจตปตังมุขัง ปุญญมากังขมานานังสังโฆเวชยตังมุขังพนิสสามะมะยังคาถา การทานปฏิปิกา เอตาสุนันโตสักกจัง ทายกาปุญญกามิโน
กาเล ท
ทันติสปัญ
ญา
วทันโย
เวตมัจจรากาเลนะทินังอริเยสุชุปุเตสุตาทิสุเวปัสสันนมนาตาสวิปุลาโหติตาขินาเยตาตะอนุโมทันติวยาวัจ
จังกโรติวานเตนะทาขินา
เต
เตปิปุญญาสภา
หิโนตัสมา
ตเท อาปติวานจิตโต
ยาทาทิ
นังมหาพลังปุญญานิปรโรปัสมิง
ปฏิทา
โหติปานินัน
ติ
อติเรกวัสสตังชีวตุ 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 ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุปรมินทมหาราชา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิราโภชโยนิจัง ปรมินทมหาราชวรัสสะภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุ
เตภวตุสัพพมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ตั้งมือเฉยๆนี่ตั้งพัดอยู่เฉยๆก่อนนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้กี่โมง
เสร็จแล้วกราบลาพระสงฆ์
ทอดกฐินกี่โมงพรุ่งนี้
บ่ายสองโมงนะ
บ่ายสอง
บ่ายโมงครึ่งลงมาเฝ้ากันนะ
บ่ายโมงครึ่งต้องลงมานะบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวก็ เสียเวลาอีกบ่ายโมงครึ่งลงมาเลย
รับมอบของที่ระลึกจากท่านประธานสมมุตินะครับแล้วก็ยืนจุดเดิมนะครับ
บ่ายโมงครึ่งครับ
จะได้เรียนเชิญ ผู้ในการโรงเรียนนะครับที่ได้รับมอบทุนเข้ารับทุนการศึกษา
ดู ดูเวลาบ้างนะ บ่ายโมงครึ่ง
พันโทจงกลสมมุติเป็นผู้ในการโรงเรียนนะ
ไม่ใช่ว่าบ่ายโมงครึ่งแล้วลงมา
แต่เขาไม่ให้เป็นหรอก
บ่ายสองโมงก็ทอดบ่ายโมงครึ่งลงมา
มันเป็นทหารไม่ได้เป็นครู อันนี้เป็นธรรมเนียมนะครับ มีสองโรงเรียน อันนี้เป็นการบริจาคโดยเสด็จเสร็จแล้วประธานเดินทางกลับเลยครับ เอาไว้ครับ